สลัดมันฝรั่งจ้า คนเยอรมันจะกินตอนเย็นของวันที่ 24 ธันวาคมจ้ะ ก่อนคริสต์มาสวันหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ มีหลายสูตร ฉันเคยทำสูตรมาโยไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ กินคู่กับไส้กรอกจ้ะ นี่ Bockwurst สวัสดีจ้า ทำสลัดมันฝรั่งกันจ้ะ นี่มันฝรั่งก็ต้มจ้ะ ไม่ต้องเอาเปื่อยจ้ะ ต้มแค่ทุกพอดีจ้ะเนาะ แล้วแต่หัวใหญ่หัวหน่อยจ้ะ หัวใหญ่เราก็ต้มนานหน่อย หัวหน่อยเราก็ต้มแบบไม่นานเนาะจ้ะเนาะ เสร็จแล้วก็ปอกจ้ะ ปอกแล้วก็หั่นจ้ะ ก็หั่นประมาณนี้แหละจ้ะ หรือว่าจะหนากว่านี้ก็ได้เนาะจ้ะเนาะ จ้ะ แล้วก็เอาเกลือใส่จ้ะ อย่าใส่มากจ้ะ เดี๋ยวเค็ม ใส่แค่ให้มันเข้มข้นเกลือเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ใส่พริกไทยจ้ะ ผงปรุงรสผักจ้ะ ใส่สักช้อนครึ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ แล้วก็คนๆจ้ะ ใส่หอมหัวใหญ่จ้ะ เดี๋ยวเขียนไว้ให้ใต้คลิปจ้ะว่าใส่เท่าไรเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ใส่เทลงไปเลยจ้ะ เดี๋ยวก็จะเข้าไปในมันฝรั่งก็จะใช้ได้จ้ะ เดี๋ยวน้ำมันจะซึมเข้าไปในมันฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ นี่แล้วก็พักไว้จ้ะให้น้ำเข้าไปในมันฝรั่งจ้ะ เดี๋ยวมาคนโตเนาะจ้ะเนาะ สลัดมันฝรั่งที่เราทำไว้ต้องค้างคืนไว้1คืนเนาะจ้ะเนาะซอสมันถึงจะเข้าไปอยู่ข้างใน ตอนนี้ก็เสร็จแล้วจ้ะ เราก็จะมาโรยพาสลีย์กันจ้ะหรือไม่ก็หอมฝรั่งจ้ะ ชนิดเรานะชนิดเราเลยเนาะ นี่จ้ะ นี่ก็เสร็จแล้วลองทำดูจะไม่ยากจ้ะ ทำช่วงเทศกาลคริสต์มาสเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆจะมาชมคลิปชอบกดชอบกดติดตามให้ด้วยจ้า สวัสดีจ้า Guten Appetit.